สวัสดีครับ ต.โต้งครับ ตัวนี้เป็นสกูตเตอร์สำหรับเด็กนะฮะ เป็นสามล้อนะฮะ สองล้อหน้า แล้วก็หนึ่งล้อหลัง ความพิเศษของเขาก็คือว่าตรงนี้เปิดสวิตช์เปิดไฟได้นะครับ มีไฟนะฮะ ถ้าเลื่อนมาตรงกลางก็จะปิดนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีเพลงครับ ก็มีไฟด้วย วิธีกางสกูตเตอร์ออกก็คือว่าจับตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึง ดึงเข้าหาตัวแล้วก็ง้างขึ้นได้เลย แบบนี้ ก็มีที่นั่งด้วยนะครับพับเก็บได้ที่นั่งได้ สวยงามทีเดียวเลยนะฮะ ความสูงปรับขึ้นได้นะครับ ก็ง้างตรงนี้ออกแล้วก็เลื่อนขึ้นได้เลย มันก็จะมีฮะความสูงสามระดับนะฮะ ล้อมีไฟด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรก อันนี้สามารถเลื่อนได้นะครับ พับได้ จะนั่งก็ได้ จะไถก็ได้